เอาละฮะทีนี้จะได้หายสงสัยกันทั้งประเทศเลยว่า <laughs> ไอศครีมอะไรเก่าแก่และไอศครีมอะไรเป็นน้องใหม่ อ่ะเรามาดูอันที่ถูกก่อนเลยแล้วกัน
ครับ
อันที่ถูกก็คือไอเบอรี่
อื
ของคุณปลา
ม ครับผม
โอเคอายุ 21 ปี เรามาดูอันดับที่ 1 ดีกว่าอันดับที่ 1 คือ
วอลฮะ
วอลตือดื้อเดือดตือดื้อเดือด98 ปีอันดับ 2อันดับ2
สเวนเซ่น
สเวนเซ่นครับ72 ปี อันดับ 3 ครับ
ฮาเกนดาส
ไผ่ทอง
ไผ่ทอง 45,000 ปี
เฮ้ย
70 ปีเดี๋ยวพูดอะไรเนี่ย บอกพูดอะไรเนี่ย อ๋อพูดกับผัวไอ้70,000นี่คือเงินที่ผัวเมมไป เงินเดือนที่ผัวเมมไปโอเค
โคตรหา
70 ปีโอเคและสุดท้ายแล้วก็ฮาเกนดาส60
70 ปี
ปี
60 ปี
เริ่มด้วยไอศครีมที่อยู่มานานอย่างวอลส์ข้ามทวีปจากลอนดอนมาตื้อดื้อให้เราได้ยินกันมา 98 ปีแล้วนะ อายุน้อยลงมาหน่อย คือไอศครีมยอดฮิตสัญชาติอเมริกันอย่างสเวนเซ่นกับอายุ 72 ปี ตอนนี้มีสาขาที่ไทยมากกว่า 300 สาขา แต่เหลือในสหรัฐอเมริกาเพียง 3 สาขาเท่านั้น มาถึงอันดับ 3 ด้วยอายุ 70 ปี กับไอศครีม Made in Thailand อย่างไผ่ทอง ก่อตั้งโดยคุณกิมเซ้งแซ่ซี่ เดิมชื่อว่าไอศครีมหมีบินเกาะต้นมะพร้าว แต่เปลี่ยนเป็นชื่อไผ่ทอง เพราะลูกค้ามักสับสนกับนมตราหมี และต้นไผ่ก็เป็นไม้มงคลของจีน จึงเปลี่ยนให้เป็นสิริมงคลจนยืนหยัดได้ถึงทุกวันนี้ อันดับต่อมาเป็นไอศครีมพรีเมียมอย่างฮาเกนดาสที่มีชื่อเป็นภาษาเดนมาร์กแต่เกิดที่นิวยอร์กด้วยต้องการจับกลุ่มลูกค้าระดับสูง จึงตั้งใจผลิตไอศครีมด้วยส่วนผสมที่ดีที่สุด ส่วนร้านไอศครีมอายุน้อยสุดคือไอเบอรี่ของสองพี่น้องคนไทยที่ชื่นชอบไอศครีมเป็นชีวิตจิตใจ จึงหยิบไอเดียร้านไอติมเจลาโต้จากต่างประเทศ มาสร้างสรรค์เป็นไอศครีมเจลาโต้สัญชาติไทยที่มีอายุถึง 21 ปี